โรงเรียนบ้านควนขัน คือสถาบันแห่งแสงส่องปัญญา วิชาการเป็นเลิศในทุกสิ่งสร้างความสำเร็จด้วยคุณธรรม โรงเรียนบ้านควนขัน น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ผู้เรียนเติบโตด้วยใจอันเข้มแข็ง เหลืองกับดำคือสีแห่งความภูมิใจ พัฒนาทักษะให้ชีวิตงอกงาม ไหวสวยรวยน้ำใจคือเอกลักษณ์ บ้านควนขันน่าเรียนน่ารู้ มีคุณครูใจดีมากมาย สื่อการสอนที่มีหลากหลายนำพานักเรียนสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน
โรงเรียนบ้านควนขัน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านกะดุ หมู่ 2 ตำบลควนขัน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล มีนักเรียนทั้งสิ้น 97 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 12 คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายในโรงเรียนมีสนามเด็กเล่น ให้นักเรียนได้เล่นสนุกสนาน และพักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงมีห้องน้ำที่สะอาดน่าใช้ และสวยงามตามนโยบายสุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านควนขัน เป็นสถานศึกษาที่มุ่งมั่นในการพัฒนานักเรียนทุกคนให้มีความรู้ ความสามารถ และคุณธรรมตามหลักการศึกษาที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ ซึ่งใช้วิธีการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะกับนักเรียนแต่ละระดับชั้น มีการเรียนการสอนผ่าน DLTV หรือการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยนักเรียนสามารถเข้าถึงเนื้อหาการเรียนได้อย่างทั่วถึงและทันสมัย
ใช้ Game Based Learning ในการเรียนการสอน โดยใช้เกมเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างความรู้และทักษะต่างๆ ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างสนุกสนานและมีความสุขมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการชั้นเรียน เช่น เช็คชื่อนักเรียน เสริมแรงทางบวกใน tatucacamp.com ทดสอบโดยใช้ Plickers ตรวจกระดาษข้อสอบใน ZipGrade เป็นต้น จนทำให้ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ของนักเรียนชั้นป.6 มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ในปี 2561 นักเรียนสามารถสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 100 คะแนนเต็ม นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักเรียนอีกด้วย เช่น การสอนทำขนมบ้าบิ่น วอฟเฟิล ขนมถ้วย วุ้นกะทิ คุกกี้ และเบเกอรี่อื่น ๆ จนทำให้นักเรียนได้เป็นตัวแทนของเครือข่ายเมืองสตูล ในการจัดแสดงนิทรรศการมีชีวิต งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ทางโรงเรียนยังได้สนับสนุนให้นักเรียนได้จัดทำสวนผักปลอดสารพิษ ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเพาะปลูกและดูแลรักษาพืชผัก โดยผลผลิตจะนำมาใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับอาหารกลางวันของโรงเรียน และแจกจ่ายผลผลิตให้นักเรียนนำกลับไปใช้ประกอบอาหารที่บ้าน ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีความเข้าใจและเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางเกษตร และการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพในชีวิตประจำวัน นอกเหนือจากการเรียนการสอนยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์อื่น ๆ อีกมากมายให้กับนักเรียน เช่น กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยการเดินรณรงค์ภายในชุมชน ประกวดระบายสีและแต่งคำขวัญเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อเพิ่มความเข้าใจและการตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดจากยาเสพติดทั้งต่อตนเองและต่อสังคม กิจกรรมสดุดีศรีสุนทรเนื่องในวันสุนทรภู่ มีการขับบทอาขยานสดุดีสุนทรภู่โดยตัวแทนนักเรียนชั้นป.5 การประกวดการแต่งกายตามตัวละครในวรรณคดี เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักและเห็นภาพตัวละครในวรรณคดีชัดเจนขึ้น การแสดงชุดพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรเพื่อดึงศักยภาพความกล้าแสดงออกของนักเรียนให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน การประกวดระบายสีตัวละครในเรื่องพระอภัยมณี และกิจกรรมตอบคำถามแฟนพันธุ์แท้วันสุนทรภู่ ดังนั้น โรงเรียนบ้านควนขันจึงเป็นโรงเรียนที่ให้ความสำคัญทั้งวิชาการและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านควนขันนั้นเลื่องชื่อ นักเรียนถือคุณธรรมล้ำสดใส จรรยาดีเด่นเป็นหนึ่งใน สุขกายใจในวิถีที่งดงาม
โรงเรียนบ้านควนขัน คือสถาบันแห่งแสงส่องปัญญา วิชาการเป็นเลิศในทุกสิ่งสร้างความสำเร็จด้วยคุณธรรม โรงเรียนบ้านควนขัน น้อมนำปรัช